มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศบค.แจงเรื่องล็อกดาวน์ เมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศบค. ตอบข้อซักถามถึงกรณีที่มีผู้ติดโควิด -19 รายใหม่จำนวนมากและมีผู้ป่วยวิกฤต นายแพทย์ทวีสินกล่าวว่าส่วนที่ 2 ก็คือโซนสีเหลืองแล้วก็โซนสีแดง ได้พูดคุยกันว่าศักยภาพของภาครัฐแน่นหมดแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ว่าของภาคเอกชนจะมีเตียงว่าง ดังนั้นต้องมีหนทางใหม่ในการพูดคุยหารือกัน เพราะในบางโครงสร้างของกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักที่จะต้องดูแลประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร มีโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน ซึ่งมีสถานที่อยู่แล้วก็อาจจะปรับให้เป็นพื้นที่รองรับระดับสีแดงได้หรือไม่ ด้วยการเพิ่มอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์เข้าไป โดยที่ประชุมมอบหมายให้รองผู้ว่ากรุงเทพมหานครไปประชุมปรึกษาหารือ เพื่อขยายศักยภาพค่ะ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าขณะนี้มีข้อเสนอจากทางแพทย์ต้องการให้ล็อกดาวน์กทม.อย่างน้อย 7 วัน เพื่อลดการเคลื่อนย้าย ซึ่งอาจช่วยแก้ไขปัญหาได้ นายแพทย์ทวีสินกล่าวว่าที่ประชุมได้รับทราบข้อเสนอดังกล่าว ด้วยความยินดีในหลายเรื่องที่ต้องนำมาพูดคุยแล้วก็คิดกัน ถกแถลงกันในที่ประชุม เราได้รับทราบแล้วว่าการล็อกดาวน์เป็นเรื่องที่ได้ผลดี แต่ในทางปฏิบัติปัจจุบันนี้เราดำเนินการอยู่ แต่เป็นลักษณะของจุดเฉพาะที่เกิดเหตุตรงไหนก็จัดการตรงนั้น เช่น ที่แคมป์คนงาน โรงงานหลายแห่ง หลายที่ได้ดำเนินการไปหมดแล้ว และมาตรการนั้นจะมีทั้งเชิงบวกแล้วก็เชิงลบ ที่ต้องนำมาไต่ตรองกัน การปิดพื้นที่โรงงานอาจทำให้เกิดการกระจายของคนที่ไม่มีงานทำ ก็จะเดินทางไปต่างจังหวัดเพิ่มปัญหาไปอีก ดังนั้นต้องพิจารณาไตร่ตรองกันอย่างดี การปิดกทม.อย่างที่ทราบกันว่าคนกรุงจริงไม่ได้มีมากนัก แต่จะเป็นแรงงานที่มาจากต่างจังหวัดมากกว่า ถ้าปิดกทม.อาจจะเป็นการเคลื่อนย้ายกลับไปต่างจังหวัด ทำให้เกิดการติดโควิด -19 ในต่างจังหวัดอีกด้วยก็ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ